ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปรุงจิตบริการค่ะ โอ้วันนี้ครูเอ็มแบบน่ารักเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงมี
เพิ่งหายจากวัคซีน7
เรื่อง
วันเลยค่ะพี่อ้อ
คุณไหนจะว่า อ่ะพอพูด
7 วัน
ดีมากพอพูดถึง
7 วัน 7 วัน
ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรพอพูดถึงไปฉีดวัคซีนเนี่ยทำให้นึกถึงวันที่เราไปเจอกันที่โรงพยาบาล CGH ที่ตรงแถวสะพานใหม่นะคะซึ่งปกติเนี่ยไม่เคยไปใช้โรงพยาบาลนี้ไม่เคยไปใช้บริการโรงพยาบาลนี้แต่ไปแล้วก็ประทับใจ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกชี้ป้ายบอกชี้ที่จอดรถนี่คือชัดเจนมากแล้วสิ่งที่สำคัญที่ประทับใจที่สุดเลยนะตอนขับออกมาเนี่ย
ที่จอดรถ
ความพิเศษคืออะไรรู้ไหมครูเอม
ค่ะ
รปภ.ที่โบกรถ เขาบอกว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแต่พูดแบบไม่ได้พูดเป็นแพทเทิร์นแต่พูดดีมากนอกจากโบกรถแล้วโค้งให้เราด้วยความสุภาพแล้วพูดแบบ
เอ๊ะ
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
หัวเราะนี่คือ พี่อ้อได้แต่น้องเอมกับคุณพ่อบ้านไม่เห็นได้บริการแบบนี้เลยอ่ะ
เหรออ่ะ
ไม่มี
ไม่รู้นะแต่อันนี้คือแ
คือพี่อ้ออาจจะดูแบบ
ล้วก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ย
<laughs> อาจจะดูแบบภูมิฐานไหม
รู้สึกว่าอันเนี้ยคือประทับใจ
ไม่รู้
อันนี้คือประทับใจแล้วก็
แต่น้อง เอ็มได้น้องเอ็มไม่ได้นะอืม
เพราะอาจจะไม่เจอคนนั้นค่ะอาจจะออกเวรไปแล้วเพราะเราออกมาก่อนไงคนนั้นอาจจะออกเวรไป
เอาใช่ใช่ ใช่พี่อ้อออกไปนานเลยออกก่อนนานเลยใช่ค่ะอืม
แต่ว่าก็จะเห็นเลยว่า ก็เป็น ใช่ก็จะเป็นความทรงจำที่ดีอันนี้เขาเรียกว่า เล็กๆน้อยๆแต่คนก็จะจำหรือว่าบางทีไป
อาจจะเป็นรปภคนละคน
คนละคนใช่โชคดีที่เราไปเจอแบบคนที่น่ารักแต่ว่าทุกคน
อืมค่ะ เห็นไหม
ส่วนใหญ่นี่คือให้เรียกว่า 99.99 นะให้บริการที่ดีแล้วก็จัดระบบดีมากอันนี้ชื่นชมนะคะแล้วก็เคย
ไม่เหมือนกัน
แล้วเวลาที่ เคยมา จ่ายค่าทางด่วน
พี่อ้ออย่างนี้มันต้องอยู่ที่บุญที่ทำด้วยไหมบุญที่สะสมด้วยไหมคะพี่อ้ออาจจะสะสมบุญตรงนี้ไว้ไหม
แล้ว ไม่รู้เหมือนกันแล้วพอจ่ายค่าทางด่วนก็จะมีบางคนที่ประทับใจเหมือนกันเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ หรือนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ย
อืม ค่ะ
ดีมากเลยนะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ใช่เป็นว่าคุณจะต้องพูดแต่พอพูดแล้วพูดออกมาจากใจเนี่ย ผู้รับบริการนี่ประทับใจเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ดีนะ
เห็นไหมโอ้นี่ก็ผ่านไปร่วม2 อาทิตย์ละพี่อ้อยังจำได้อยู่เลยอะ
จำได้แล้วก็
นะ นะบริการของรปภ
ตั้งใจเลย
ค่ะ
ว่าจะเอาไปสอนคือจะไปยกตัวอย่างเพราะว่าเราอ่ะส่วนใหญ่เราจะยกตัวอย่างอะไรที่มันเป็นบวกบวกอย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจนะคะอ่ะวันนี้พูดถึงหัวข้ออะไรคะครูเอม คุณเอเตรียมหัวข้ออะไรมา
ฮะ
คุณเอ็มเตรียมหัวข้ออะไรมาคะ
<laughs> มึนๆค่ะมึนๆ คืออย่างนี้ก็เพิ่งหายเนาะแล้วก็ไปทำสวนพี่อ้อชวนเราก็ดีใจเราก็ ลุยเลยค่ะพี่อ้อแจ้งหัวข้อเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้นะคะ
<laughs>
พูดถึงเรื่องเราเกิดมาเรื่องของการให้บริการแล้วเนี่ย ทีนี้ถ้าลูกค้าได้รับบริการที่ดีลูกค้าประทับใจเขาเรียกว่าตรึงใจ่
ใช
นะแต่ถ้าลูกค้าได้รับบริการที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
มันมีทาง
ค่ะ
สื่อแห่งหนึ่งนะคะเขาก็รวบรวมข้อมูลมาเลยนะคะนั่นคือ New Voice Media เขาก็รวบรวม
อือหืออือหือค่ะ
ใจนะคะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าลูกค้าได้รับบริการที่ไม่ดี หรือมีประสบการณ์ในการรับบริการที่ไม่ดีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
56% ครูเอม ไม่กลับมาอีกเลย
อืม
เรียกว่าถ้าเขาไม่พอใจ ละ
อันตรายเนาะ
ค่ะ
อันตรายนะเนี่ยอือหือ
56% ไม่กลับอีกเลยแต่อันนี้ต้องวงเล็บว่ายกเว้นโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
ยกเว้นโรงพยาบาลเพราะว่า
คือมันจำเป็นต้องมา <chuckles>
ยังไงก็ต้องมานะแต่ถ้าสมมุติว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาเลือกได้เนี่ยจะไม่กลับมาอีกเลยนะคะถ้าเขามีทางเลือกเขาจะไม่กลับมาอีกเลยนะคะ
จริง โอ้กว่าครึ่งเลยนะ
56% กว่าครึ่งเลยนะคะนะ
กว่าครึ่งเลย ไม่มาอีกเลยอ่ะอือหือเสียดายค่ะอือหือ
แล้ว ค่ะ แล้ว อีก 25% นะคะ
ค่ะ
พวกเนี้ยเวลาที่ได้รับบริการที่ไม่ดี เขาจะบอกต่ออย่างเช่นกลับไปถึงบ้านก็จะบอกเลยว่าจะเล่าให้ที่บ้านฟังว่าวันนี้นะ
ค่ะ
ไปเจอคนนี้ให้บริการแบบนี้พูดถึงองค์กรก่อน ไปที่นี่ไปที่องค์กร
อย่าไปไม่ต้องไปอีกนะ
นี้
<giggles> บอกต่อละ
มาบ่นนะว่า มาบ่นให้คนข้างเคียง บ่นให้คนในชีวิต บ่นให้เพื่อน
เขาเรียกว่าระบาย
นะ
ระบาย <chuckles> ค่ะ
ซึ่ งมันก็จะเป็นการบอกต่อที่จะทำยังไงเอ้ยอย่ามาจะไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปใช้
ค่ะ
ค่ายนี้ไม่เอาอะไรอย่าง
อ่าอ่า
เขาก็จะพูดโอ๊ยไม่ต้องไปใช้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดนี่คืออิทธิพล
จริง จริงค่ะ จริงเพราะตัวเองเป็น
ซึ่ง
<giggles>
เห็นไหมอันนี้คือ
เจอตัวแม่
เห็นไหม 25% เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ
เป็นจริงๆนะ ไม่ต้องไปเลยนะ มันจะอย่างนั้นอย่างนี้
แต่บางทีเราถ้า
วันนี้เจอมา <giggles>
คนไปแล้วเราก็โกรธอีกนะ ถ้าคนไม่เชื่อเราเราอาจจะโกรธอีกนะ
ไปนะไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกเลยไม่เชื่อฉันใช่ไหม
อะไร ทั้งที่แล้ว
<chuckles> จริงค่ะจริง
องค์กรดีแต่อาจจะมีข้อบกพร่องที่พนักงานบางท่านอาจจะเหนื่อยล้ามากจนเกินไปหรืออยู่ในสภาวะอารมณ์ไม่พร้อมที่จะให้บริการ
อืม
มีนะคะบางทีเหนื่อยเกินอ่ะมันก็เครียดเนาะนะคะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวเลขที่น่าสนุกมากครูเอม อีก 20% จะล้างแค้น
ค่ะ อืม
จะล้างแค้นด้วยการโพสต์เหมือนรีวิวอะรีวิวว่าไปรับบริการที่นี่มาเขียนหน่อย
ค่ะ
<laughs> ไปรีวิวก็จะยาวนิดนึงถูกไหมคะก็ให้คนได้อ่านอะทางออนไลน์ คือยุคนี้ก็ออนไลน์เนาะบางคนก็จะมีรีวิวมันก็จะมีแบบบวกมีลบถูกไหมคะอันเนี้ย
บางทีเขาไลฟ์เลยนะ พูดสดเลย <laughs> ล้างแค้นสด อืม
แล้วก็
น่ากลัว
14% 14% เนี่ยก็ไม่เขียนรีวิวอะแต่ใช้แชร์เอาแชร์
อ่า
จะแชร์ประสบการณ์ อ่ะจะแชร์ประสบการณ์ที่เจอนะคะก็อีก 14% ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นพอดูภาพรวมนะคะเชื่อไหมว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากที่สหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ศึกษาเลยว่า
อืม ค่ะ
ธุรกิจ ในสหรัฐอเมริกา เสียหายประมาณ 83,000 ล้าน
เยอะมาก
เหรียญนะพันล้านเหรียญสหรัฐนี่คือเยอะมากนะคะเป็นธุรกิจบริการ
เหรียญค่ะ
ธุรกิจบริการในสหรัฐอเมริกาสูญเสียเงินประมาณ 83,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีนะคะเนื่องจากว่าให้บริการลูกค้าไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีจะว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ไม่ดีอะลูกค้าตัดสินว่าลูกค้าตัดสินแล้วกันลูกค้าตัดสินว่าไอ้ที่เนี่ย
อืม ไม่ ไม่พอใจ
ลูกค้าไม่พอใจ
ไม่ถูกใจ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีการกำหนดมาตรฐานนะคะแล้วพวกเราก็ต้องตรวจมาตรฐานของเราเป็นประจำทุกวันนะเรียกว่ามันทุกวันก็ไม่ได้นะทุกนาทีต่อนาทีเลยแม้ <laughs> ตรวจว่าเราทำได้มาตรฐานหรือยัง
พี่อ้อคะ อย่างโรงพยาบาลเดียวกันพี่อ้อได้รับบริการที่ดี อ่า
ค่ะ
อาจจะพี่รปภคนนั้นเขาออกเวรไปแล้วแต่น้องเอ็มไม่ได้เฉยๆอันนี้มันก็จะต้องมีการอบรมพนักงานให้มีมาตรฐานในการบริการลูกค้าเหมือนกันไหมคะ
ใช่อันนั้นคิดว่ามันอันนั้นคิดว่ามันอาจจะออกมาจากใจของรปภคนนั้น
อืม อ่า
อาจจะออกมาจากใจ นะคะอาจจะออกมาจากใจ
ค่ะไม่ได้มาจากสคริปต์
ไม่ได้มาจากสคริปต์แน่นอนเพราะว่าดูเขามันเป็นความปรารถนาที่เขาอวยพรเราจริงๆให้เราเดินทางโดยปลอดภัยนะคะแต่ท่านอื่นเนี่ยก็ดีก็มีภาษากายทางบวกแต่อาจจะไม่ได้พูดถูกไหมคะใช่ไหม
สมาร์ทสคริปต์ ใช่ใช่
ภาษากายทางบวกอยู่แล้วแต่ไม่ได้พูดออกมาเพราะการพูด เติมตรงนี้นิดนึงให้
คือ ภาษากายบวกด้วยพูดด้วยมันก็สร้างเสน่ห์
พูดอย่างแบบจริงใจ
ทำให้บอกต่อ
ใช่
ทำให้มีการบอกต่อกันขึ้นค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
พี่อ้อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่อ้อแป๊บนึงนะคะ
อะไรนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ
ใครมา ไม่มีใครมา
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำงานด้านบริการนะคะก็ลองคำนึง
หมาเห่าพี่อ้อ แต่ไม่ได้มีใครมาค่ะ
ค่ะ อันนี้ต้องไปต้อนรับมีสุขมีสุขมีสุขเขาก็ให้บริการนะ
ขอโทษทีค่ะ พอดีวันนี้คุณพ่อเขาเอารถอีกคันนึงไปไง
มีสุขก็ให้บริการบ้านเรา
ขอโทษทีค่ะ
อะไรนะ ค่ะ
พอดีคุณพ่อเขาเอารถอีกคันนึงไปแล้วรถคันสีขาวประจำมาจอดหน้าบ้านเขาก็นึกว่ามีคนมา
มีสุขก็น่ารักนะ
ขอโทษที
เนี่ยมีสุขเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้น่ารักมากเลยเห็นไหม่
น่ารัก ใช
มีสุขไม่ต้องทำอะไรแค่เฉยๆก็น่ารักแล้วเห็นไหมแค่เฉยๆใครๆก็รักมีสุขอ่ะนะ
เขาเป็นหน้าที่ ต้อนรับ ใช่
เอาละค่ะฝากไว้แล้วก็ท่านใดที่อยากจะรู้ได้ความรู้หรือว่าพัฒนาเรื่องทักษะบริการก็ส่งคำถามมาให้เราสองคนได้ทาง inbox เลยนะคะ เอาละค่ะคุณเอ็มมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะมีแต่ว่า เด็กๆเห่าจังเลยทั้งๆที่ก็ไม่มีอะไร
ใช่เลยต้องรีบไป เอาละค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะแล้วก็ติดตามเราสองคนได้ใหม่สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมีสุขบ๊ายบายค่ะ